โอ้ไม่มีใครมากล้าแดก เขาก็จะได้เต็มเต็มเลย จบ
พุทธาต่อครับ
วิสัชนา
บุญบาปโอนหรือว่าแบ่งกันได้กระแสมาแรงมากเรื่องการโอนบุญและ
ไอ้ที่ลงหนังสือพิมพ์เมื่อวานนี้ครับโอนบุญอะไรประมาณนั้น แม่น่าจะโอนสากโอนครกโอนอะไรไปให้ท่านบ้างนะ
ครับ
คือเข้าใจอ่ะฉันเข้าใจในระดับหนึ่งว่าท่านพยายามจะสอนให้คนไม่ยึดติดในรูปลักษณ์ ในวัตถุใน ธาตุทั้งหลายแต่การ จะสอนอะไรใครนะเราต้องเคารพธรรมชาติเดิมของเขาก่อน ธรรมชาติเดิมของเขาเป็นอย่างไร เราถ้าไม่ยอมรับของเขาจะให้เขามาบังคับจะเราจะบังคับเขาให้มายอมรับของเราอย่างเดียวมันถือว่าไม่แฟร์ ไม่ถูกต้อง เราก็เมื่อเขากับเรายอมรับซึ่งกันและกันแล้วเราจึงจะได้บอกเขาว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสม ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาบอกว่าของแกผิดหมดของฉันถูก นั่นไม่ใช่วิถีแสดงธรรมของพระผู้มีพระภาค เรารู้ว่าจะว่าพระพุทธรูปก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่เราก็ต้องเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่เป็นสมมติและพวกเราก็สมมติกันมาทั้งนั้น ถ้าก็เป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทน งั้นเราก็ไม่ควรจะไปปรามาสไปเหยียดหยามหรือไปตำหนิ ในมุมกลับกันว่าเราจะสอนให้เขาเข้าใจถึงปรมัตถธรรมและสัจธรรมชั้นสูงเราก็ควรจะต้องรับสิ่งที่เขามีอยู่ก่อน ก็เออโยมอย่างน้อยคุณไหว้ก็ดีกว่าไม่เคยไหว้ใคร อย่างนี้เป็นต้นเพราะการยกมือไหว้มันก็ทำให้เราอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้เรามีคุณธรรมเบื้องต้นเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายซึ่งมันจะตรงข้ามกับคนที่ไม่เคยไหว้ใครมันจะหยาบมันจะกระด้างมันจะว่ายากสอนยากหัวแข็งหัวดื้อหัวรั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น แม้ในคำสอนของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยท่านเขียนในหลักศิลาจารึกหลักที่สี่หน้าที่สองร้อยว่า ทิศเหนือนี้มีพ่อมีสามพ่อปู่ครูบา ผู้ใดไหว้ดีพลีถูกผู้นั้นเป็นมงคลรุ่งเรืองเจริญผู้ใดบ่ไหว้หรือไหว้บ่ดีพลีบ่ถูกผู้นั้นเป็นอัปรีอัปมงคลอัปราชัย แต่ถามว่าพ่อขุนรามคำแหงในสมัยกรุงสุโขทัยเนี่ยท่านเคารพผีหรือเคารพพระท่านเคารพพระ แล้วพระพุทธศาสนาในยุคท่านเนี่ยงดงามเจริญมากดูตัวอย่างพระพุทธรูปในยุคกรุงสุโขทัยเนี่ยจะงามมากสวยงามคลาสสิกมากเขาเรียกว่าเป็นยุคคลาสสิกยุคทองของพระปฏิมากรรม เพราะว่าอะไรเขาในหลักศิลาจารึกก็บรรจุก็เขียนไว้อีกเหมือนกันว่า กรุงสุโขทัยนี้ เมื่อยามข้างแรมและข้างขึ้นเห็น คนเมืองสุโขทัยขาวทั้งเมือง คำว่าขาวทั้งเมืองก็คือถือศีลแปดกันทั้งเมือง แล้วแล้วทำไมเมื่อสอนคนถือศีลแปดแล้วท่านทำไมยังมาบอกว่าผู้ใดไหว้บ่ดีดีบ่ถูกก็เพราะว่าท่านรู้ว่าไอ้วิธีกราบไหว้เคารพนอกๆเนี่ยมันทำให้คนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคุณธรรมเบื้องต้นของการที่จะอยู่ในสังคมรวมกลุ่มกันได้ ถ้าทุกคนแข็งกระด้างอย่าหัวดื้อหัวรั้นแล้วมันจะรวมกันได้ มันก็เป็นเกิดความแตกแยกในสังคมมันทำให้สังคมแตกเป็นเสี่ยงๆไม่อยู่รวมกันแล้วก็จะทีนี้ทำอะไรก็ลำบากปกครองก็ยาก ดูแลเอาใจใส่ก็ยากสอนก็ยากพูดอะไรก็หัวดื้อหัวรั้นปฏิเสธไม่ฟังอย่างนี้เป็นต้น งั้น เออเขาจะไหว้อะไรก็ให้ไหว้เถอะแต่ท่านสอนให้เขาไหว้อย่างมีสติปัญญา เราอย่าไปบอกว่าอย่าไหว้แล้วก็ไปทำร้ายทำลายฉันรับไม่ได้เขาเขียนไม่รู้ว่าแท้จริงแต่ในภาพมันบอกไว้นะ เขียนไว้ว่าอย่าไปไหว้มันที่ไปตัดตั้งไว้หน้าพระพุทธรูปหน้าต่าง แม่
ใช่ครับ
ถ้าฉันอยู่ใกล้ๆฉันก็บอกว่าต้องทุบมัน ต้องทุบมันก็คือทุบมึงในคนเขียนนั่นแหละ ต้องทุบมึงในคนเขียนนะ มันเขียนมาอย่างนี้ได้อย่างไร เอ็นก็ เวลาเราพูดถึงเรื่องปรมัตถธรรมเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจถึงหลักสมมติธรรมด้วย ถ้าจะเอาแต่ปรมัตถ์แล้วไม่เข้าใจถึงสมมติ เราก็ต้องมาตำหนิติด่าว่าตัวเราเพราะเราก็เกิดจากสมมติ ถามว่าเกิดจากสมมติอะไรก็เวลาเราเข้าไปสู่พระอุโบสถไปถึงบวช เขาก็มีคำว่าสมมติสงฆ์
ครับ
ถูกไหม
ครับ
พอมีสมมติสงฆ์แล้วก็สมมติเสมาก็สมมติขึ้นไปอีกพอสมมติเสมาแล้วก็มีคำว่าสมมติยติจตุตกรรมวาจาการยกเธอขึ้นหมู่ก็เป็นสมมติอย่างหนึ่งเองถ้าเราปฏิเสธสมมติทั้งหมดอย่างนั้นก็ต้องตัดคอเลย เราก็อย่ามานุ่งเหลืองห่มเหลืองไม่ต้องบวชไม่ต้องอะไรเพราะทุกอย่างมันสมมติทั้งนั้น แล้วแม้ที่สุดก็ต้องบอกว่าพ่อแม่เราก็เป็นสมมติถ้ามองถึงปรมัตถ์แล้ว ถ้าถึงขั้นนี้เราจะเหลืออะไร ดังนั้นมนุษย์มันต้องเข้าใจหลักการและเหตุผลคำว่าสมมติกับปรมัตถ์ เรื่องนี้ที่เราชอบพูดสับสน แล้วก็ปนเปกันถ้าคุณรู้ไม่จริงก็ว่าไปเรื่อยๆนั่นก็โชคดีที่ บ้านเมืองเขา เอาเอาเรื่องเอาราวหรือว่าชี้นำให้ถูกต้องฉันก็อยากให้ท่านได้กลับความเห็นเราเปลี่ยนพฤติกรรมสมัย จบ
ถ้าอย่างนั้นจำเป็นไหมครับว่าคนที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้รอดพ้นได้จะต้อง บวชเรียนเสมอไป
เออไม่จำเป็นไม่จำเป็นอยู่เป็นฆราวาสก็ได้แต่ว่าเวลาเราบรรลุธรรมชั้นสูงแล้วเนี่ยไอ้เพศฆราวาสเนี่ยไอ้วุฒิภาวะสถานภาพการดำรงอยู่เนี่ยมันไม่เหมาะสม
ครับ
ดูตัวอย่างเช่นฉันไปแสดงธรรมที่ชลบุรี มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งจะอยู่ในในเพศนี้เพราะถ้าอยู่แล้วก็ต้องมาทนรับกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา งั้นเพศฆราวาสจึงเป็นเพศที่คับแคบสำหรับผู้ที่มีภูมิธรรมสูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแสดงว่าท่านผู้นั้นเข้าถึงภูมิธรรมแล้วแต่มีไอ้ที่เสแสร้งแกล้งเข้า
เฟซ เฟซ
ไอ้เสแสร้งแกล้งเข้าคือประมาณว่ามือถือสาก
ครับ
ตามอย่างเดียวเลยอะปากก็รักษาศีล อย่างนี้เขาเรียกว่าเสแสร้งแกล้งเข้า
หลวงปู่ครับอย่างนี้แสดงว่าคนที่คือคือไม่ไม่ได้หมายความอย่างนั้นเสมอไปใช่ไหมครับถ้าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า
อะไรอะไรอย่างนั้นเหรอ
หมายถึงคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเขาขายปลาเขาพูดปลาเขา
ทำไม เขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมเขาไม่ได้เข้าถึงภูมิธรรมก็ไม่ก็เป็นฆราวาสเป็นคือหัสเป็นเพศภาวะของการดำรงครองเรือน
หมายถึงว่าภูมิธรรม
แต่ว่าถ้าเขาปฏิบัติธรรมพอภูมิธรรมจิตมันยกสูงขึ้นแล้วเนี่ยมันมันเห็นสิ่งเหล่านี้มันทำสิ่งเหล่านี้แล้วมันรู้สึกเป็นบาปภายในอ่ะเขาเรียกละอายอ่ะ
เขาก็ต้องเลิกอาชีพ
ละละอายอ่ะคุณเข้าใจคำว่าละอาย
ก็หมายความว่าทำไมเขาถึงจะต้องเลิกถ้าเกิดเขาปฏิบัติ
เลิกเลิกอะไร
เลิกอาชีพ
ไม่ได้เป็นอาชีพเขาเขาเขาไม่ได้เป็นอาชีพค้าค้าปลาแต่ว่าเขาเป็นแม่บ้านแล้วก็โดนแม่ผัวบังคับว่าถึงเวลาแล้วแม่ผัวชอบกินปลาต้มยำต้องเป็นปลาช่อนสดปลาส้มแกงส้มปลาส้มส้มอะไรเนี่ยแล้วต้องไปซื้อปลาสดๆมาเนี่ยเขาจะร้องไห้ทุกทีเขาจะมีความรู้สึกสงสารแล้วเขาไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้นอนกับสามีทั้งที่สามีก็พยายามแต่เขาก็มีความรู้สึกว่ามัน มันมันคับแคบมันเบื่อและจิตใจเขาไม่ได้มีความพยายามอยากกับเรื่องมันพวกนี้
หนึ่งในร้อย
ฮะ
หนึ่งในร้อยที่เป็นไปได้
ทำไม เหรอ
หรือเปล่า
อยากเจอเหรอ
แต่ที่คุณช้าครับ
นี่มันจะไหน
ไปได้เลยนะ อยากเข้าใจคำว่าภาวนา
อ๋อภาวนานี่แปลว่าโดยความหมายนะครับแปลว่าการทำให้เจริญทำให้แจ้ง ทำให้งดงามขึ้น ทำให้เจริญทำให้แจ้งทำให้งดงามนั่นคือความคำว่าภาวนาถ้าจะมาใช้กับพวกเราก็ต้องบอกว่า อะไรที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจก็ทำให้รู้ให้เข้าใจ ทำให้แจ้งชัดขึ้น ทำให้เจริญก็คือบุญกุศลที่มันมีอยู่น้อยนิดก็ทำให้มันเจริญขึ้นเหมือนอย่างเมื่อครู่บอกว่าเรามีศีลอยู่แล้วเรามีความธรรมอยู่แล้วเรามีบริจาคทานแต่จะทำให้สามอย่างนี้มันเจริญก็คือต้องมาภาวนา เพราะภาวนานี่เป็นบุญสูงสุด เหนือกว่าการบริจาคทานรักษาศีลฟังธรรมด้วยซ้ำไป ก็เรียกว่าทำให้เจริญขึ้นทำบุญให้สูงขึ้นใหญ่ขึ้น
ภาวนาด้วยบทอะไรก็ได้
เออในภาวนาในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องต้องท่อง แต่มันรวมไปถึงการสงบจิตใจทำให้จิตใจมันรุ่งเรืองเจริญจากการเพ่งจิตเพ่งอารมณ์เพ่งกสิณ หรือไม่ก็แม้ที่สุดเจริญปัญญา นั่นคือความหมายของคำว่าภาวนาทั้งหมด รวมไปถึงคำว่านะโมตัสสะเมื่อพูดคุณสังเกตเวลาฉันนำผู้คุณ ให้ศีลเนี่ย ฉันก็จะหลับตาแล้วก็มองให้เห็นภาพนะโมข้างหน้าแล้วก็อ่านไปที่ทุกตัวอักษรนี่คือแบบนั่นก็เรียกว่าทำภาวนาให้แจ้ง ให้เจริญ ส่วนคุณรับไปนะโมตัสสะภะคะวะว่าไปอันนี้มันไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอ
ขอเอียง
ขอเอียงดีไม่ดีก็ว่าเรื่องมั่วไป เพราะไม่เห็นภาวนาไม่เห็นในนะโม เวลาฉันสวดมนต์ฉันจะต้องให้เห็นนะโมเห็น เห็นตัวอักษรเฉพาะหน้า จึงจะเริ่มสวดไล่อ่านไปทีละตัวที่หลับตาเห็น
มีคำถามทิ้งท้ายนะครับถ้าผู้ชม
ที่ศาสนา
ท่านใดจะมีคำถามเพิ่มเติมก็เรียนเชิญ มีคำถามว่าการที่เราได้ทำหรือว่าพูดอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาแล้วปรากฏว่ามันเหมือนเคยรู้สึกว่าเคยทำมาแล้วเคยพูดมาแล้วในอดีตเหมือนเพิ่งผ่านเหตุการณ์นี้มาซึ่งในทางธรรมะเขาเรียกว่าเดจาวู ใช่ไหมในทางวิชาการใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าเดจาวูเขาบอกว่าในทางวิชาการเขาเรียกว่าเดจาวูในทางธรรมะเขาเรียกว่าอะไรครับ
อะไรอะไร